ยังไม่ผ่านเลยจ้า ลบคลิปไปกันหลายแล้วจ้าหาคลิปลงเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ ซอยมาเป็นกำลัง ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยจ้า คุณอาทั้งบ้านพี่น้องเฮานะกะสีเลยจ้าบรรยากาศมืดตื้อๆมาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าจ้า ฝนจะตกจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนจ้า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะสงสัยฝนจะตกหนักค่ะวันนี้ ตกหนักมากเลย พี่โลบุญก็กำลังจะทำกับข้าวจ้ะ กำลังข้าวนะแห้งหมดเลย เขาบอกไปตกทั้งนั้นเนาะ ลาดกระบังก็ตกทุกวัน ต้นไม้มืดแล้วตรงนั้นนะ บรรยากาศดีจ้ะพี่ดีเลยจ้าบรรยากาศมืดตื้อๆมาแล้วจ้ะพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าจ้ะ ฝนจะตกจ้ะพี่น้องรวยกันทุกคนนะคะ ลงคลิปไหนก็ขอให้แตกแสนแตกล้านจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะ เพื่อนๆจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:40 สงสัยฝนจะตกหนักค่ะวันนี้ ตกหนักมากเลย พี่โลบุญก็กำลังจะทำกับข้าวจ้ะ กำลังแรงใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้าขอบคุณที่บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงเฮงเฮงรวยน้องบ่ฮ้อน บรรยากาศไม่ร้อนเลยจ้าวันนี้สดชื่น อึมครึมค่ะอึมครึมบ่ฮ้อน อากาศดีสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนจ้า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะดีแล้วจ้าบรรยากาศมืดตื้อๆมาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าจ้า ฝนจะตกจ้าพี่น้องบ่รอดแล้วจ้ามื้อนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบสงสัยฝนจะตกหนักค่ะวันนี้ ตกหนักมากเลย พี่โลบุญก็กำลังจะทำกับข้าวจ้ะ ยังไม่ผ่านเลยจ้า ลบคลิปไปกันหลายแล้วจ้าหาคลิปลงเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ ซอยมาเป็นกำลังเขานะแห้งหมดเลย เขาบอกไปตกทั้งนั้นเนาะ ลาดกระบังก็ตกทุกวัน ต้นไม้มากเลยจ้า ฝนตกดีจ้าพี่น้องเอ้ยลาดกระบังตกดีจ้า บางที่นะฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะมากเลยจ้า ฝนตกดีจ้าพี่น้องเอ้ยลาดกระบังตกดีจ้า บางที่นะฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยจ้า ผู้นาทั้งบ้านพี่น้องเฮานะกะกำลังแรงใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้าขอบคุณที่บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงเฮงเฮงลือ อากาศมืดตื้อตื้ออึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า เขานะแห้งมืดเลย เขาบ่ไปตกทั้งนั้นเนาะ ลาดกระบังก็ตกทุกวัน ต้นไม้ อากาศมืดตื้อตื้ออึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:40หมดรอดแล้วจ้ามื้อนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะอย่ากดผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นิโรบนเนาะค่ะเนาะรอการตรวจสอบก็2 เดือน 4 มื้อแล้วจ้ะสีแล้วจ้าบรรยากาศมืดตื้อๆมาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าจ้า ฝนจะตกจ้าพี่น้องเขานะแห้งหมดเลย เขาบ่ไปตกทั้งนั้นเนาะ ลาดกระบังก็ตกทุกวัน ต้นไม้คุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะอย่ากดผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นิโรบนเนาะค่ะเนาะรอการตรวจสอบก็2 เดือน 4 มื้อแล้วจ้ะพี่น้องบ่ฮ้อน บรรยากาศไม่ร้อนเลยจ้าวันนี้สดชื่น อึมครึมค่ะอึมครึมบ่ฮ้อน อากาศดี ยังไม่ผ่านเลยจ้า ลบคลิปไปกันหลายแล้วจ้าหาคลิปลงเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ ซอยมาเป็นกำลังใจออกมา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศจ้ะ บรรยากาศมืดตื้อๆเลยจ้า อีกหน่อยก็น้องบ่ฮ้อน บรรยากาศไม่ร้อนเลยจ้าวันนี้สดชื่น อึมครึมค่ะอึมครึมบ่ฮ้อน อากาศดีรวยกันทุกคนนะคะ ลงคลิปไหนก็ขอให้แตกแสนแตกล้านจ้าขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณนะคะ เพื่อนๆจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:40น้องบ่ฮ้อน บรรยากาศไม่ร้อนเลยจ้าวันนี้สดชื่น อึมครึมค่ะอึมครึมบ่ฮ้อน อากาศดีมากเลยจ้า ฝนตกดีจ้าพี่น้องเอ้ยลาดกระบังตกดีจ้า บางที่นะฝนบ่ตกเนาะพี่น้องเนาะมืดนะตรงนั้นนะ บรรยากาศดีจ้าพี่คุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะอย่ากดผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้นิโรบนเนาะค่ะเนาะรอการตรวจสอบก็2 เดือน 4 มื้อแล้วจ้ะ อากาศมืดตื้อๆอึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า เลยออกมา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศจ้า บรรยากาศมืดตื้อๆเลยจ้า อีกหน่อยก็ ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยจ้า ผู้นาทั้งบ้านพี่น้องเฮานะกะสีเลยจ้าบรรยากาศมืดตื้อๆมาแล้วจ้าพี่น้องเอ้ย ดูท้องฟ้าจ้า ฝนจะตกจ้าพี่น้อง อากาศมืดตื้อๆอึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า ยังไม่ผ่านเลยจ้า ลบคลิปไปกันหลายแล้วจ้าหาคลิปลงเพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะ สอนมาเป็นกำลังมืดแล้วตรงนั้นนะ บรรยากาศดีจ้าพี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:45 นาทีเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆมืดตื้อๆแล้วจ้ะ สงสัยมื้อนี้ตกทั่วไทยเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บไปหมดเลยจ้ะแรงใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้าขอบคุณที่บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงเฮงเฮงลือ ตรงนั้นก็ยังบ่ทันมืดจ้ะยังสว่างอยู่แต่อีกหน่อยก็จะมืดเนาะเพราะว่าก้อนเมฆฝนหลายหลายจ้ะพี่น้อง ขอบคุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะอย่ากดผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้มีโลกบุญเนาะค่ะเนาะรอการตรวจสอบก็2 เดือน 4 มื้อแล้วจ้ะ อากาศมืดตื้อๆอึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า คุณที่มารับชมเนาะค่ะเนาะอย่ากดผ่านเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้มีโลกบุญเนาะค่ะเนาะรอการตรวจสอบก็2 เดือน 4 มื้อแล้วจ้ะ อากาศมืดตื้อๆอึมครึมนะจ้าเพื่อนๆจ้า บ่รอดเลยจ้ามื้อนี้นะ ขอบคุณนะคะขอบ ตรงนั้นก็ยังบ่ทันมืดจ้ะยังสว่างอยู่แต่อีกหน่อยก็จะมืดเนาะ เพราะว่าก้อนเมฆฝนหลายหลายจ้ะพี่น้อง ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยจ้า ผู้นาทั้งบ้านพี่น้องเฮานะกะตั้งแรงใจให้เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้าขอบคุณที่บ่ทิ้งกันเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกท่านจงเฮงเฮงลือค่ะสวัสดีค่ะ สงสัยฝนจะตกหนักค่ะวันนี้ ตกหนักมากเลย พี่โลบุญก็กำลังจะทำกับข้าวจ้ะ ท้องฟ้ามืดตื้อๆเลยจ้า พู้นน่ะ ทั้งบ้านพี่น้องเฮานะกะ ตรงนั้นก็ยังบ่ทันมืดจ้ะยังสว่างอยู่แต่อีกหน่อยก็จะมืดเนาะเพราะว่าก้อนเมฆฝนหลายหลายจ้ะพี่น้อง อากาศมืดตึ๊ดตื้ออึมครึมนะจ้ะเพื่อนๆจ้า